อื้อหือ อายุน้อยกว่านี้มีอีกไหม รวมเจ็ดพ่อแม่อายุน้อยที่สุด มาเล่าให้ฟังกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้อง คลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บ ไม่จนนะคะ อายุเท่านี้ก็เป็นพ่อแม่คนได้แล้วนะ พ่อแม่วัยใสอายุน้อยนิด จะน้อยสุดเท่าไหร่ มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง แม่ท้องวัยใสห้าขวบ นับว่าเป็นแม่ท้องที่อายุน้อยที่สุดเลยค่ะ ลีดา เมดินา สาวน้อยชาวเปรูที่ตั้งท้องลูกชายตอนอายุห้าขวบ เกิดมาด้วยสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ซึ่งเธอเองก็ไม่เคยเปิดเผยว่าใครเป็นพ่อของลูกค่ะ สอง แม่ลูกสองที่อายุน้อยที่สุด อลิเซียเกรงซัน ท้องลูกคนแรกเมื่ออายุสิบสาม และท้องคนที่สองในปีถัดไปค่ะ แม้ว่าจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตลอด แต่เธอก็ดูแลลูกทั้งสองคนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สาม แม่ท้องวัยใสหกขวบ ตัดภาพมาที่ประเทศยูเครนกันค่ะ ลิซ่า โกเชสเคสโก สาวน้อยอายุหกขวบที่ตั้งครรภ์ แต่กลับเป็นเรื่องเศร้า เพราะลูกของเธอเสียชีวิตระหว่างท้องค่ะ ซึ่งจากการสอบสวนพบว่าคุณปู่ของเธอวัยเจ็ดสิบปี เป็นคนกระทำชำเราจนเธอท้องนั่นเองค่ะ สี่ คู่รักที่อายุน้อยที่สุด มาดูคุณพ่อคุณแม่ที่อายุน้อยทางฝั่งประเทศอังกฤษกันค่ะ คุณพ่อชอนสตีวาร์ดวัยสิบเอ็ดปี และคุณแม่เอมมาเว็บสเตอร์วัยสิบห้าปี ที่เป็นเพื่อนบ้านติดกัน มีเพศสัมพันธ์กันตอนอายุน้อย จนได้กำเนิดลูกชายมาหนึ่งคน นับว่าเป็นคู่รักที่อายุน้อยทั้งคู่เลยทีเดียวค่ะ ห้า แม่ท้องวัยใสแปดขวบ ทางฝั่งประเทศโคลอมเบียก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ กรีเซลดีนา แอคคูนา เธอตั้งท้องลูกตอนอายุแปดปี และให้กำเนิดลูกที่สุขภาพแข็งแรงค่ะ สาเหตุที่ตั้งท้องก่อนวัยอันควร เพราะร่างกายพัฒนาไปสู่วัยเจริญพันธุ์แล้วนั่นเองค่ะ หก แม่วัยใสสิบขวบ สาวฟิลิปปินส์วัยสิบขวบ ที่แม่และพี่สาวได้สังเกตว่าท้องของลูกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเธอกำลังท้องนั่นเองค่ะ จนเข้าสู่กระบวนการสอบสวน ปรากฏว่าคุณพ่อแท้ๆของเธอกลับเป็นคนข่มขืนจนเธอท้องนั่นเองค่ะ เจ็ด คู่รักที่มีลูกแฝดที่อายุน้อยที่สุด มาที่ประเทศอังกฤษกันอีกครั้งค่ะ คุณพ่อเจมส์ซัสตัน อายุ สิบสอง ปี และคุณแม่ซาร่าดริงวอเตอร์ อายุ สิบหก ปี ให้กำเนิดลูกฝาแฝดที่ร่างกายแข็งแรง นับว่าเป็นพ่อแม่ลูกแฝดที่อายุน้อยที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนี้ เชื่อว่าหลายคนอาจไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครในครอบครัว ต้องดูแลความปลอดภัยและปรึกษาแพทย์ ให้ความรู้เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์กับบุตรหลานที่ถูกต้อง เพราะเรื่องนี้จะไม่ใช่เรื่องน่าอายอีกต่อไปค่ะ มีลูกเมื่อพร้อม ป้องกันอย่างถูกวิธี
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย